เอาเพลงมา ดึกอีกแล้วนะเราตั้งแต่เช้ายันค่ำดึกมาห้าวันยังไม่ได้ที่นอน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การขี่เว็บเที่ยวทั่วประเทศไทยในจังหวัดที่ ห้าสิบเอ็ด ลำปาง ท่านสามารถเข้าไปติดตามได้ตั้งแต่จังหวัดที่หนึ่งของการเดินทางใน playlist ทั่วไทยและสามารถติดตามซีรีส์ผจญภัยอื่นๆของบอลไม่ว่าจะเป็นลุยเดี่ยวเนปาลลุยเดี่ยวอาเซียนใน playlist เช่นกันขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะจ๊ะ ก็อย่างที่เห็นฮะหลังจากเราผจญภัยขึ้นมาดึกดึกดื่นๆนะฮะก่อนหน้านี้นะฮะอย่างเมามันนะนอนเต็นท์กับที่พักวิวสวยๆนะก็แวะมาชาร์จแบตยังรีสอร์ทนะฮะแล้วก็ส่งงานนะฮะต้องใช้ Wi-Fi ด้วยแต่วันนี้นะฮะในค่ำคืนนี้บอลจะพาทุกคนขึ้นดอยนะฮะยังที่พักลานกางเต็นท์ที่สวยมากอีกแห่งหนึ่งนะฮะของจังหวัดลำปางอาจจะเป็น unseen ของหลายๆคนที่ไม่รู้จักมาแต่ระหว่างทางนะยังมีแหล่งท่องเที่ยวสวยๆมาดูกันว่าวันนี้กว่าจะถึงบนดอยกว่าจะถึงที่กางเต็นท์บอลจะพาคุณไปเที่ยวที่ไหนบ้างแต่แน่ๆที่ถัดไปจากนี้ฮะเดี๋ยวเราจะพาข้ามอำเภอตรงนี้ฮะอยู่เกาะคาไปยังอำเภอแม่ทะนะมีวัดสวยๆสไตล์ญี่ปุ่นนะฮะอีกหนึ่งวัดนะครับที่อยากให้ทุกคนได้ทำความรู้จักไปฮะอยากรู้ว่าวัดไหนไปลุยกันเลยอีกยี่สิบกิโลไปลุย ทุกคนถึงแล้วนะฮะวัดพระธาตุดอยพยานนะฮะ อ่านี่ ด้านล่างนะฮะก็จะมีองค์เจดีย์นะฮะพระจุฬามณีศรีโพธิญาณนะเป็นเจดีย์ที่สวยมากนะทุกคนเนี่ยฮะเห็นอยู่ใกล้ๆนี่ครับเป็นเจดีย์ยอดสีทองเลยนะทุกคนแล้วก็ซุ้มประตูนะฮะด้านวัดก็สวยงามนะครับสามารถเดินเข้าไปจากทางเข้าวัดด้านล่างได้นะแล้วก็ตัวไฮไลท์เนี่ยจะเป็นพระใหญ่ไดบุสึอาอย่างที่บอกไปนะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นอยู่ด้านบนยอดเจดีย์ฮะสามารถขึ้นบันไดตรงนี้ได้นะหกร้อยกว่าขั้นถ้าใครอยากออกกำลังกายอยากออกเหงื่อแดดร้อนๆนะเดินขึ้นบันไดได้แต่จริงๆข้างล่างเขามีรถรับส่งแต่มอเตอร์ไซค์ไปได้ใช่ไหมพี่ อ่ะโอเคขอบคุณขึ้นในทางนี้นะโอเคขอบคุณมากฮะอ่ะไปฮะเดี๋ยวไปดูด้านบนฮะว่าพระใหญ่ไดบุสึสไตล์ญี่ปุ่นนะเราไม่ต้องเที่ยวถึงญี่ปุ่นเราเที่ยวอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนะก็ได้ feel ญี่ปุ่นเหมือนกันไปฮะไปไหว้พระใหญ่ด้านบนดอยกันครับผม โอ้ยถึงแล้วทุกคนโอ้ยชันนิดนึง เออ อ่ะ ระยะทางถึงสองกิโลเลยทุกคนสำหรับทางขึ้นมาบนดอยนะฮะใครที่เอามอเตอร์ไซค์นะฮะไม่ต้องห่วงดอยเนี่ยชันประมาณนึงแต่มอเตอร์ไซค์เนี่ยฮะพอไหวอยู่แต่ว่าถ้าใครเอารถยนต์รถส่วนตัวมานะไม่แนะนำเพราะว่าถนนนะมันสวนกันนะทางค่อนข้างแคบนะดังนั้นนะครับจอดด้านล่างดีกว่าแล้วก็ใช้บริการนะฮะรถกระบะของทางวัดนะที่จัดไว้ให้นะอ่ะตามนี้ฮะเดี๋ยวเราเดินไปไหว้องค์พระใหญ่ไดบุสึกันฮะเดินตรงไปทางนี้เลยนะเนี่ยเห็นองค์พระอยู่ไกลๆฮะต้องขึ้นบันไดไปหน่อยนึงอ่ะไปฮะคิดซะว่ามาเที่ยวญี่ปุ่นกันนะครับผม ก็ แดดเปรี้ยงๆนะฮะทุกคนขึ้นบันไดอีกนิดนึงนะพิสูจน์แรงศรัทธาเพื่อจะไปไหว้องค์พระใหญ่ไดบุสึนะซึ่งตรงนี้ฮะระหว่างทางที่เดินมาตกแต่งแบบ feel เหมือนได้เที่ยวประเทศญี่ปุ่นเลยทุกคนยกเว้นแค่แดดร้อนๆบนหัวเรานี่แหละนะไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟที่ตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นนะฮะเอาร้านขายของที่ระลึกมีเสาโทริอิที่เป็นเสาสีแดงๆด้วยนะฮะตรงนั้นไปถ่ายรูปได้นะหรือว่าตรงนี้ก็จะเป็นกระถางนะฮะวางธูปวางเทียนนะฮะตรงนี้ก็สวยงามนะเป็นทรงสีเขียวนะครับแล้วก็นี่ฮะก็จะมีกระดิ่งนะฮะแขวนคำอธิษฐานได้เลยนะบอกแล้วฮะเหมือน feel ญี่ปุ่นเลยอ่ะเดี๋ยวก็ขึ้นบันไดนะฮะต่อไปยังองค์พระใหญ่นะครับซึ่งถ้าหากอ่าไม่ใช่ตรงจุดนี้นะฮะด้านหลังนะครับตรงจุดจอดรถนั่นแหละฮะเดินไปอีกฟากหนึ่งนะฮะก็จะเป็นวิหารที่สวยงามนะอยู่บนดอยพระชานแห่งนี้นะฮะซึ่งตรงวิหารก็จะมีเจดีย์สีขาวนะครับมีองค์พระใหญ่สีเหลืองทองเยอะแยะเลยแล้วด้านในวิหารนะฮะก็จะมีองค์พระพุทธรูปทองคำอยู่ภายในวิหารที่สวยงามและนอกเหนือจากนั้นด้านหน้าวิหารก็เป็นจุดชมวิวนะฮะอำเภอแม่ทะอย่างสวยงามนะถ้ามาช่วงเช้านี้อาจจะได้เห็นทะเลหมอกก็ได้แต่ตอนนี้เอาเหงื่อเราไปก่อนแล้วกันกับองค์พระใหญ่ไดบุสึที่รอเราอยู่ด้านบนไปฮะไปไหว้พระกันครับผม อ่ะก็นี่ฮะเล่นเอาเหงื่อท่วมเลยนี่แหละฮะพลังแห่งจิตศรัทธานะกับองค์พระใหญ่ไดบุสึนะที่สวยสดงดงามมากนะองค์พระใหญ่นะจะมีความสูงประมาณสักสิบห้าเมตรถึงยี่สิบเมตรเห็นจะได้นะพระพักตร์ของท่านนี่คืองดงามมากนะฮะมองโน้มลงมาด้านล่างนะฮะเหมือนกำลังพระพักตร์กำลังทอดพระเนตรเราผู้ที่มีจิตศรัทธานะซึ่งด้านบนนี้ก็จะเห็นวิวเนี่ยฮะเมืองแม่ทะนะแล้วอย่างที่บอกไปนะฮะวิวสวยงามงดงามมากตรงนี้นะฮะจะสร้างนะครับคล้ายๆกับ feel ญี่ปุ่นนะฮะคล้ายๆกับวัดที่ญี่ปุ่นคามาคุระอะไรสักอย่างนะฮะลองไป search ดูในอินเทอร์เน็ตนะที่ญี่ปุ่นก็มีในลักษณะแบบนี้นะฮะดังนั้นเราไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นนะฮะมาที่นี่ฮะอำเภอแม่ทะก็สามารถได้มาเที่ยวนะฮะสัมผัส feel ญี่ปุ่นนะฮะได้มาไหว้พระเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้ตัวเองด้วยแต่ตอนนี้แดดร้อนไม่ไหวฮะไปฮะจากนี้ไปเดี๋ยวเราเข้าไปที่ตัวเมืองนะมีอีกหนึ่งอุทยานแห่งชาติที่เราต้องประทับตานะครับผมเป็นลำดับที่หนึ่งร้อยสองแล้วนะจากหนึ่งร้อยห้าสิบห้าแห่งนะมาเกินครึ่งทางไปเยอะแล้วครับผมไปฮะลุยกันต่อแดดร้อนๆเราก็จะลุยแต่ตอนนี้จะเป็นลมแล้ว อ่ะไปครับผมจุดต่อไปนะอุทยานแห่งชาตินะฮะห่างจากนี่สามสิบกิโลเมตร ชีวิตต้องการสายลมปะทะใบหน้าด่วนเลยตอนนี้ โอ้ โดนลมแล้วก็ยังชั่วหน่อยทุกคน แดดเปรี้ยงๆเลยนะวันนี้ไม่มีเมฆมาบดบังเลย ไปฮะยาวไปยาวไป เราก็เข้ามาอยู่ในอุทยานแห่งชาติเขลางบรรพตนะทุกคนอยู่ห่างจากตัวเมืองลำปางประมาณแปดกิโลเมตรนะก็อยู่เส้นทางไปอำเภอแม่เมาะนะฮะที่ไปเมืองแม่เมาะนั่นแหละครับผม ก็เป็นอุทยานแห่งชาติที่เพิ่งประกาศอันใหม่เลยนะทุกคนใหม่ล่าสุดเลย เป็นอุทยานที่เพิ่มมานะฮะในแปดแห่งนะครับจากหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบห้าแห่งไปเก็บตราประทับอุทยานกันครับผม อ่า
สลามก็ยินดีต้อนรับครับพี่
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมพอดีกำลังเก็บตราประทับอุทยานทั้งหนึ่งร้อยห้าสิบห้าแห่งอยู่ฮะแล้วก็ทราบมาว่าตรงนี้ฮะเพิ่งเป็น เตรียมการที่อันใหม่ล่าสุดใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับผม
ครับผมเพราะว่าไอตอนหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดแห่งอะผมเก็บเต็มไปแล้วเล่มหนึ่งแล้วทีนี้เห็นพออุทยานประกาศหนึ่งร้อยห้าสิบห้าแห่งผมจะเอาให้เต็มอีกเล่มหนึ่ง
ครับ
อันนี้ลำดับที่อ่าหนึ่งร้อยสองนะครับอ่าขออนุญาตถ่ายเพื่อโปรโมทให้คนได้รู้ตรงนี้กางเต็นท์ได้ไหมฮะ
ได้ครับ กางเต็นท์เอ่อจะมี
ตรงบริเวณลำบึงตรงนี้ก็น่าจะสวยเนาะ
ตรงตรงศาลาก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าจุดที่กางเต็นท์แล้วก็เห็นวิวทิวทัศน์
อ๋อโอเค อ่าฮะ
นะครับของทางเขลางพจน์เนี่ยอยู่อีกจุดหนึ่งที่เราเรียกว่าม่อนพญาแช่
อ๋อฮะฮะฮะ
นะครับตรงนั้นคือมันจะมีลานกางเต็นท์มีห้องห้องน้ำแล้วก็ที่สำคัญเราจะมองเห็นกลางคืนเราจะเห็นดาวบนดิน
อ๋อ อ๋อโอเค
ของตัวเมืองลำปาง
อ่าแล้วก็มอไซค์อะไรไปถึงใช่ไหมฮะ
ถึงเลยครับจอด
ชื่อว่าอะไรนะฮะ
ม่อนพระยาแช่
ม่อนพระยาแช่เนี่ยฮะทุกคนอุทยานแห่งชาติแห่งใหม่ที่เราไม่รู้จักและม่อนพระยาแช่ผมก็ไม่รู้จักแต่เดี๋ยวพอดีผมจะไปทางเชียงใหม่ทางโน้นขึ้นดอยน่าเสียดายมากเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวไว้ไปดูอีกทีหนึ่ง
อ๋อเพราะจากนี้ไปไม่ไกลครับเพราะเป็นพื้นที่เดียวกันของเขลางพจน์
อ๋อเขลางอ่าอ่าเพราะว่าตรงนี้อยู่ใกล้ใกล้ตัวเมือง
อ่าเป็นลานกางเต็นท์ ใช่ครับใช่ครับ
อ่าก็พอให้ทุกคนได้รู้จักนะถ้าหากใครหาที่กางเต็นท์โซนเมืองนะฮะมาตรงนี้ก็ได้นะฮะชื่อว่าสวนรุกขชาติพระบาท
ครับ
อ่าอยู่ติดถนนหรือว่าจะไปตรงที่คุณพี่เจ้าหน้าที่เขาแนะนำเมื่อกี้ไปไม่ไกลมอเตอร์ไซค์ขึ้นถึงนะตรงนั้นก็จะเห็นดาวบนดินแต่เดี๋ยวตรงนี้เราเก็บตราประทับอุทยานลำดับที่อ่าหนึ่ หนึ่งร้อยสองนะฮะแล้วเดี๋ยวอ่าเข้าตัวเมืองกันแป๊บหนึ่งทำธุระ
ครับเชิญครับผม
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับอ่านี่ฮะอยู่ติดถนนเลยนะทุกคนมาสะดวกนะฮะแล้วตรงนี้ก็คือกางเต็นท์ได้นะครับเผื่อใครหาที่นอนติดเมืองนะฮะอ่างเก็บน้ำสวยงาม
เชิญเลยครับ
อ่าขอบคุณมากครับ
แล้วพี่สาวสวยคอย
อ๋อขออนุญาตนะครับผมอ่านี่ฮะมาเที่ยวอุทยานเหมือนพี่เหมือนน้องนะทุกคนเป็นแบบนี้ทุกแห่งเลยขอบคุณครับผม
ครับทานน้ำก่อนไหมครับพี่
อ่า อ่าได้ได้นะขอบคุณมากขออนุญาตครับอ๋อนี่เนาะดาวบนดินตรงนี้เนาะอ๋อรูปประจำอุทยานขอลายเซ็นด้วยนะฮะ
ได้ค่ะ
ครับ
สบายเลยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับอุ้ยเนี่ยฮะอบอุ่นนะไปอุทยานที่ไหนเจ้าหน้าที่คือต้อนรับอย่างอบอุ่นนะจริงๆไม่ใช่แค่เฉพาะแบบเออเดี๋ยวจะจะเห็นว่าแบบเฮ้ยก็ได้สิเป็นที่รู้จักเราเที่ยวอุทยานมา เจ็ดแปด ปีตั้งแต่อ่าสมัยที่ยังไม่ได้ทำเพจนะแล้วเจ้าหน้าที่คือดีแบบนี้ทุกคนแหละฮะทุกคนดังนั้นนะครับแนะนำนะฮะอ่าถ้าหากใครแบบอ่าหาที่กางเต็นท์แบบประหยัดปลอดภัยนะครับเนี่ยฮะในอุทยานแห่งชาติเนี่ยฮะบอกได้เลยรอต้อนรับทุกคนอยู่เนี่ยครับอย่างที่นี่ใกล้ถนนใหญ่แต่พอเข้ามาข้างในเป็นป่าในเมืองแล้วก็มีอ่างเก็บน้ำนะฮะตรงนู้นก็มีศาลานะฮะแดดฝนตกอะไรเนี่ยก็ไปหลบได้แต่ตอนนี้เดี๋ยวเรานะเข้าเมืองนะครับพาน้องอ่าเว็บบึกบึนนะไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแป๊บนึงฮะขี่มาไกลแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเลยไปฮะไปเจอกันในเมือง อ่ะทุกคน ก็มาถึงร้านในตัวเมืองแล้วนะฮะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนพี่อ่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเอา Challenger นะฮะ
ได้ครับ
ครับขอบคุณมากครับผมวิ่ง Challenger เยอะเลยผมขอไปดูตรงนู้นหน่อยนะ อ่าไปฮะทุกคน ก่อนจะไปเดินทางไกลขึ้นดอยกันไปอีกเป็นร้อยโลนะทุกคนขอแวะมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกันก่อนและอีกหนึ่งชนิดที่บอลไว้วางใจในน้ำมันเครื่องทั้งคุณภาพและมาตรฐานนะก็คือน้ำมันเครื่อง Challenger จาก พี ที ที Lubricant นะเพราะเขาออกแบบมาให้เหมาะสมมากๆนะสำหรับสายลุยแบบบอลนะและทำให้การขับขี่ของเราเนี่ยลื่นไหลได้อย่างอิสระเพราะเขามีให้เลือกถึงสองสูตรด้วยกันทุกคนไม่ว่าจะเป็น Challenger โฟร์ ที ที่เหมาะมากๆนะสำหรับรถจักรยานยนต์เกียร์ธรรมดาอย่างน้องเว็บบึกบึนนี่แหละฮะจะทำให้อัตราเร่งเนี่ยเร่งดีเร่งแรงนะแล้วก็เครื่องยนต์ทนทานหรือว่าถ้าคุณใช้รถจักรยานยนต์แบบเกียร์ automatic นะก็มี Challenger โฟร์ ที เอ ที คุณลูกปังอันนี้เลยฮะบอกได้เลยว่าการขับขี่ของคุณเนี่ยจะลื่นไหลนะฮะเครื่องยนต์จะสะอาดนะสมรรถนะของเครื่องยนต์ก็จะทนทานนะกล้าการันตีด้วยมาตรฐานทั้ง JASO เอ็ม เอ ทู แล้วก็มาตรฐานจากสื่อต่างๆระดับชั้นนำทั่วโลกนะที่คอยการันตีนะครับดังนั้นบอลถึงมั่นใจในน้ำมันเครื่องจาก พี ที ที Lubricant นะนี่ดีสุดยอดกล้าการันตี อ่ะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนเราพร้อมจะลุยกันต่อนะอีกร้อยโลนะไปสู่อ่าที่นอนบนดอยอ่ะครับพี่
ครับ อันนี้พวงกุญแจเวลาถ่ายน้ำมันเสร็จนะครับทุกเจ้านะครับ
อ่า
เราจะแถมพวงกุญแจให้นะครับ
อ่าพวงกุญแจครับผม
อันนี้เสื้อกันฝนนะครับ แล้วก็พวง เราก็แถมให้บอลแล้วกันฟรีนะครับ
อ่าโอเคขอบคุณอ่านี่ให้เป็นเสน่หานะพี่นะเสื้อกันฝนอ่าขอบคุณมากครับอ่าทุกคนนี่ฮะได้พวงกุญแจสวยๆนะฮะกับเสื้อนะครับผม
ครับ ครับ
อ่านี่เลยทุกคนอุ้ยพวงกุญแจอย่างสวยซึ่งเราก็พอจะรู้อยู่นะทุกคนว่าตลอดเดือนพฤศจิกายนเนี่ยฮะไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะที่เปลี่ยนถ่ายหรือว่าซื้อน้ำมันเครื่อง Challenger ซึ่งมีหลากหลายรุ่นมากๆนะอ่าเดี๋ยวขึ้นรูปให้ตรงนี้ปึ้งนะฮะจะได้รับของแถมนะฮะเป็นของลิขสิทธิ์แท้จากงาน MotoGP ปีล่าสุดเลยทุกคนปี สองพันยี่สิบสาม นะเนี่ยฮะของเราได้พวงกุญแจอันนี้มูลค่าถึง เก้าสิบ บาทนะทุกคนคิดดูเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ดีมีคุณภาพราคาแค่หลักร้อยต้นๆยังได้สินค้าลิขสิทธิ์แท้นะจากงาน MotoGP ที่ เก้าสิบ บาทบางชิ้นนะราคาหลักร้อยกันเลยทีเดียวต้องรีบเลยนะทุกคนเพราะโปรโมชั่นนี้มีจนถึงสิ้นเดือน สามสิบ พฤศจิกายนเท่านั้นนะสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมนะหรือว่าโปรโมชั่นดีๆได้นะที่ Facebook Page นะของ พี ที ที Lubricant แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปเดินทางกันต่อซึ่งจากจุดนี้เราจะต้องหัวจากเมืองลำปางไปอำเภอเมืองปานอีกประมาณหนึ่งร้อยโลเพื่อไปนอนที่นอนฟินๆบนดอยจะฟินแค่ไหนไปฮะเดี๋ยวเราไปลุยพร้อมกันครับผม อีสวยได้เสื้อกันฝนด้วย ไปครับผมตอนนี้ก็ บ่ายสามแล้วทุกคนมัวแต่ใช้ไลฟ์อยู่นะอ่ะใครจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหรือซื้อหรือว่าอยากได้พวงกุญแจลิขสิทธิ์แท้อำเภอเมืองลำปางนี่นะฮะร้านสหายยนต์อยู่ใกล้ๆนะข้างหน้าก็จะเป็นสะพานรัชดาสะพานขาวนั่นเองอ่ะว่าแล้วก็ไปฮะไปลุยกันต่อยาวๆเลยอีกเก้าสิบกิโลเกือบร้อยแน่วู้ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อำเภอเมืองปานอำเภอนี้เป็นอำเภอที่ใหญ่มากนะทุกคนอยู่ทางตอนเหนือของจังหวัดลำปางนะติดกับเชียงใหม่ฮะมีภูเขามีดอยอย่างเยอะทุกคนซึ่งในคืนนี้นะฮะเราจะไปนอนอีกหนึ่งดอยนะฮะของอำเภอเมืองปานนี่แหละก็ยังอยู่ห่างอีกหกสิบสี่กิโลคิดดูว่าอำเภอนี้กว้างใหญ่ขนาดไหนนะนี่คือไปอีกหกสิบกิโลเลยทุกคน <laughs> ไป จากป้ายนะทุกคนตอนนี้เรายังห่างหมู่บ้านแม่แจ่มนะฮะซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางที่บอลจะไปกางเต็นท์นอนอยู่บนดอยฮะทุกคนอย่างที่บอกไปฮะใกล้ชิดติดกับเขตจังหวัดเชียงใหม่เลยนะแล้วตอนนี้ฮะพระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินแล้วนะฮะแต่แสงสวยมากทุกคนตอนนี้แสงสีทองนะลายล้อมด้วยขุนเขาใหญ่นะอ่ะไปครับผมเดี๋ยวไปลุ้นดูว่าคืนนี้เราจะนอนที่ไหนยังไม่ได้จองที่นอนมาเลยทุกคนไม่รู้ด้วยว่าปลายทางจะเป็นยังไงหมู่บ้านนี้ยังไม่เคยไปนะไปครับผมเดี๋ยวน่าจะต้องขึ้นดอยไปอีกสามสิบกิโลเมตร เข้าป่าเข้าเขานะทุกคนเตรียมขึ้นดอยกับระยะทางยี่สิบกิโลเมตร โอ้โหดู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 เจหนึ่งเจหนึ่ง ไปไปไปบึกบึนสู้ๆอ่ะหวังว่าถนนนะฮะจะเป็นทางราดยางแบบนี้ยาวๆเลยนะทุกคน น่าจะยังพอได้นะไม่ค่อยชันเท่าไหร่แล้วก็หวังว่าจะไปถึงที่หมายก่อนมืดนะทุกคนไม่อยากอยู่ในป่าอากาศหนาวๆมืดๆ ไปลุย โค้งไปโค้งมาทุกคน โค้งมาเป็นสิบโลเลย ไม่ต้องกินเหล้านะขี่ตรงเส้นนี้ก็เมาได้ทุกคน ซ้ายทีขวาที เราลดความเร็วมาเหลือประมาณสักสามสิบกิโลเมตรนะทุกคน คือจริงๆมันก็ไม่ใช่ว่าจะมืดสักเท่าไหร่นะแต่ตรงนี้ฮะเหมือนว่าป่าเขาเนี่ยปกคลุมทึบมากเลยนะทุกคน แต่ตอนนี้มันก็เริ่มมืดแล้วแหละ <laughs> ค่อยๆขับขี่นะขับขี่อย่างระมัดระวังฮะทุกคนเหลืออีกเจ็ดกิโลเมตร เอาเพลงมา ดึกอีกแล้วนะเราตั้งแต่เช้ายันค่ำดึกมาห้าวันยังไม่ได้ที่นอน <laughs> ห้าวันติดแล้วทุกคนที่เราถึงที่พักนะในช่วงยามราตรีนะ ไม่มีฟิลได้ดูพระอาทิตย์ยามเย็นแบบชิวๆกับเขาเลย วู้ อ่ะสงสัยอดีตทำอะไรโอ้ยหนาวควันออกปากเลยทุกคน อ่าตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะฮะบ้านแม่แจ่มนะฮะ มืดตื้อๆฮะอ่าไปครับผมเดี๋ยวไปหาที่กางเต็นท์ที่พักมีเยอะแยะเลยนะทุกคนเพราะว่าเห็นไฟเห็นทำแบบสวยหลายที่เลยแต่ว่าไอ้จุดที่เราปักหมุดนี่เหมือนจะอยู่ริมลำธารนะครับผม อ่ะไปฮะมาดูกันว่าจุดกางเต็นท์เราจะสวยแค่ไหนนะ อ่ะมาถึงแล้วนะทุกคนบนยอดดอยนะที่บ้านแม่แจ่มนะอ่ะอันนี้เจริญใช้ได้นะโอ้โหเราตอนแรกก็นึกว่าอาจจะแบบเป็นในหลืบนิดนึงนะทุกคนแต่ว่าเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่พอสมควรนะแล้วก็ถนนหนทางดีตลอดสายเลยอ่ะเดี๋ยวมาลุ้นดูนะว่าลานกางเต็นท์ของเรานะจะเป็นยังไงอ่าดูใน จี พี เอส นะฮะตรงนี้ลานกางเต็นท์ที่พักเยอะมากแต่จุดที่บอลจะไปเนี่ยที่ปักหมุดไว้อ่าเป็นลำธารทุกคน อ่านี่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 อ่าเลี้ยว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 ทางนี้เลี้ยวทางนี้ เออ โอ้โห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  โอ้โหลูกหลังเล็กน้อยโอ้โห โอ้โหลูกหลังเล็กน้อย โอ้โหสะใจ อ่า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 ถึงแล้วทุกคนโอ้ได้ยินเสียงลำธารแล้ว ไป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  อ๋อทุกคนโอ้ยนี่ลำธารนี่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 ฮะที่เราดูในอ่า จี พี เอส ที่ปักหมุดไว้นะอ่านี่ฮะบ้านพรร่มเย็นครับผมอ่าอ่านู่นนู่นนู่นเหมือนมีคุณลุงเดี๋ยวไปสอบถามดูดีกว่า อ่าอ่าคุณลุงสวัสดีครับผม พอดีผมเห็นว่าตรงนี้เขามีแบบเป็นที่กางเต็นท์ด้วยใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
อ่าตรงนี้ค่ากางเต็นท์เท่าไหร่ครับผม
หลังละสองร้อยครับ
อ่าหลังละสองร้อยแล้วมันกางตรงไหนได้บ้างครับผม
ครับ มันมีลานกางเต็นท์ริมน้ำมี
อ๋อ
ในถ้า
ตรงศาลานี่ก็ได้เหรอฮะ
ได้ถ้าฝนตกก็ตรงศาลา
อ๋ออ่าอ่าอ่างั้นเดี๋ยวผมขอนอนในศาลาเพราะว่าผมเห็นรูปในศาลานี่คืออยู่ติดริมน้ำเลย
ได้ครับได้
แต่จริงๆก็คือเป็นลานเป็นสนามหญ้าฝั่งนู้นก็มีมืดๆอ่า
ครับครับทางทางนี้ก็มีทางนี้ก็มี
อ่าอุ้ยแล้วสสว่างสวัยสวยงามเลยทุกคน
บน ข้างบนก็มีข้างบน
อ๋อกางเต็นท์คือได้ทั่วบริเวณเลย
ในในข้างบนนู้นนะได้ได้
อ่าครับผมแล้ว
ทั่วไปเลย
แล้วเป็นบ้านพักก็มีด้วยเหมือนกัน
บ้านพักมีมีประมาณเก้าหลัง
อ๋อเก้าหลังหลังละประมาณกี่บาทได้ฮะ
มันมีหลังสามร้อยถึงสามร้อยห้าร้อย
อ๋อ
พันแปด
อ๋อแล้วแต่มีหลายหลังหลายไซส์
แปดร้อยสองพัน
อ๋อฮะที่สามร้อยนี่นอนได้กี่คนครับผม
นอนได้ประมาณสองบางครั้งก็สองบางครั้งก็สาม
อุ้ยทุกคนอุ้ยคุณลุงสสามคนนี้ตกนอนบ้านหลังคนละร้อยเองนะสามร้อยเนี่ยโอ้ยจะถูกไปไหนอ่าแต่ว่าเราสายกางเต็นท์นะทุกคนอ่าเดี๋ยวผมอ่านอนกางเต็นท์นะ
ครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตพา เอฟ ซี ไปดูลำธารหน่อยเดี๋ยวผมมาจ่ายตังค์ห้องน้ำก็อยู่ตรงนู้นนะ
ครับตรง
อ่าสะดวกสบายครับขอบคุณมากครับผม
ครับเอาตามสบายครับ
ครับผมครับผมเดี๋ยวผมไปจ่ายตังค์นะอุ้ยทุกคนสุดยอดมากฮะจริงๆตรงนี้ฮะมีที่พักหลากหลายแห่งนะที่เราผ่านมานะนี่ฮะตรงไฟไกลๆตรงนู้นก็น่าจะเป็นที่พักนะฝั่งตรงข้ามไม่แน่ใจอาจจะเป็นที่พักด้วยเหมือนกันแต่ว่าอันนี้ที่เราดูในรูปมาทุกคนเพราะว่ามีศาลาตรงนี้สามารถมากางเต็นท์ได้เนี่ยฮะตรงข้างหน้าเลยแล้วที่สำคัญคือใกล้ชิดติดลำธารแบบนี้เลยทุกคนอ่ะเอาเป็นว่าอะไรยังไงของบ้านแม่แจ่มแห่งนี้ไว้รอชมวิวกันพรุ่งนี้นะฮะว่าที่นี่จะฟินคุ้มค่ากับการที่เราขึ้นดอยมาหรือเปล่าและที่ตรงนี้สามารถข้ามไปที่จังหวัดเชียงใหม่ได้นะทุกคนที่อำเภอดอยสะเก็ดฮะแต่เราจะไม่ข้ามทางนี้มันง่ายไปทุกคนยังมีอีกทางต้องลงดอยแล้วก็ขึ้นดอยไปอีกนะเพื่อไปข้ามไปยังจังหวัดเชียงใหม่เอาเป็นว่าเราจะไปไหนต่อวันพรุ่งนี้นะจะใช้เส้นทางไหนในการไปที่จังหวัดเชียงใหม่จังหวัดที่ห้าสิบสองนะไว้รอติดตามชมพรุ่งนี้ส่วนวันนี้ good night ฮะขอราตรีสวัสดิ์ท่ามกลางที่นอนลานกางเต็นท์ฟินๆใกล้ชิดติดลำธารบ๊ายบาย